วันนี้จะพาไปเยี่ยมชมบ้านเศรษฐกิจพอเพียง 124 มิติอำเภอท่าบ่อค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนุชนะคะ ชื่อ voranuch chairin ค่ะ เจ้าของช่องวรนุช Channel ค่ะ วันนี้จะพาท่านไปชมบ้านเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ที่อยู่ไม่ไกลจากท่าบ่อนะคะ เป็นบ้าน 124 มิติ บ้านทุ่งศิลป์บ้านศิลป์ไทย บ้านเกษตรศิลป์ค่ะ เดี๋ยวพาไปชมเลยนะคะ เดี๋ยวไปชมเลยค่ะ เดี๋ยวไปด้วยกันค่ะ อ๋อ อันนี้เป็นศูนย์การเรียนรู้นะคะ เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายนะคะ บ้านทุ่งศิลป์ไทยของพ่อครูแดงค่ะ ถึงแล้วค่ะ บ้านทุ่งศิลป์ไทยค่ะ ของพ่อครูแดงอยู่บ้านพุ่มตำบลน้ำมงอำเภอท่าบ่อนะคะ นี่ป้ายค่ะ นี่ป้าย ป้ายชมรมศิลปะ เด็กบ้านศิลป์ไทยค่ะ ตำบลน้ำมงอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะคะ ครับค่ะ ยินดีต้อนรับ สู่สวนพ่อครูแดงนะคะ บ้านทุ่งศิลป์ไทยค่ะ โอ้อันนี้เป็นลูกมะม่วงหาวมะนาวโหค่ะ เป็นหนึ่งในเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมบ้าน 124 มิตินะคะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ โอ้อันนี้แตงโมนะคะ แตงโมเป็นหนึ่งในพืชเศรษฐกิจพอเพียงที่อยู่ในสวนนี้นะคะ ของบ้านทุ่งศิลป์ไทยของพ่อครูแดงค่ะ แล้วก็จะมีผลไม้อย่างอื่นด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมค่ะ เดี๋ยวพาไปชมค่ะ เดี๋ยวไปกล้วยค่ะ เป็นกล้วยน้ำว้านะคะ เป็นลูกใหญ่เริ่มเทิมเลยค่ะ กล้วยนี่เป็นพืชหนึ่งในพืชเศรษฐกิจพอเพียงที่อยู่สวนแห่งนี้นะคะ ของบ้านพ่อครูแดงแต่ว่า กล้วยของบ้านพ่อครูแดงมีประมาณ10 สายพันธุ์นะคะ มีเยอะมากเลยค่ะ อ๋อ อันนี้เป็นกล้วยหินนะคะ กล้วยหิน อันนี้ก็กล้วยหินเหมือนกันค่ะ เอามาจากฟิลิปปินส์นะคะ อันนี้นะ กล้วยพ่อครูแดงหลายสายพันธุ์มากเลย อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้านะคะ เต้ว ลูกใหญ่เลยค่ะ ลูกใหญ่เลย เดี๋ยวก็ได้ตัดแล้วค่ะ อ๋อ อันนี้ก็เป็นกล้วยนะคะ ใบมันแปลกๆไม่เคยเห็นเลยค่ะ ไม่รู้ชื่อมันด้วย แต่ว่าใบมันแปลกมากเลยไม่เคยเห็น แต่ว่าใบสวยงามมากเลยค่ะ อันนี้เป็นสวนกล้วยของพ่อครูแดงนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมผลไม้อย่างอื่นก็มีนะคะ เดี๋ยวพาไปชมผลไม้อย่างอื่นด้วยค่ะ เดี๋ยวไปด้วยกันค่ะ โอ้นี่โดมค่ะโดม มีน้ำเต้าโครมน้ำเต้ายาวด้วยนะคะมีพืชผักตั้งหลายชนิดค่ะเยอะมากสวยงามมากเลยมีถั่วฝักยาวด้วยค่ะ มีมะระด้วยค่ะมีลูกตำลึงด้วยค่ะเยอะแยะหลายชนิดเลยค่ะผีเสื้อก็มีนะคะเดี๋ยวจะพาไปชม พืชชนิดอื่นด้วยนะคะที่อยู่สวนแห่งนี้ค่ะเดี๋ยวไปด้วยกันค่ะ บรรยากาศอีกแห่งหนึ่งมันเป็นทุ่งดอกกระเจียวนะคะ ทุ่งดอกกระเจียวนี่ไม่ได้อยู่ไกลเลยนะคะ อยู่ที่บ้านทุ่งศิลป์ไทยค่ะบ้านของพ่อครูแดงค่ะที่บ้านทุ่มตำบลน้ำโมงอำเภอท่าบ่อนะคะถ้าใครสนใจอยากมาชมมาได้เลยนะคะทุ่งดอกกระเจียวสวยมากเลยค่ะ สวยค่ะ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  ใช่สวนพริกนะคะนี่สวนพริกพริกแก่แล้วนะคะแก่แล้วค่ะพร้อมเก็บแล้วค่ะ พริกสีแดงๆเก็บได้เลยค่ะเก็บได้เลยค่ะเอาไปทำส้มตำค่ะ สุดยอดเลยสุดยอดเลยค่ะ สวนพริกสวนพริกค่ะ โอ้มีควายด้วยค่ะมีควายด้วยค่ะ ตัวอ้วนจังเลยค่ะตัวอ้วนจังเลย นั่นควาย บ้านทุ่งศิลป์พ่อครูแดงค่ะชมรมศิลปะเด็กบ้านศิลป์ไทยค่ะ สวยมากเลยนะคะที่แห่งนี้สวยมากเลยค่ะ โอ้บ้านทุ่งศิลป์ไทยมีสระน้ำด้วยค่ะมีแพด้วยค่ะมีแพยกยอด้วยนะคะ มีสะดุ้งอันมากใหญ่เลยค่ะถ้าได้ปลาก็ปลาตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยค่ะ สุดยอดสุดยอดสุดยอด หาเจ้าของสวนก่อนค่ะ ตามหาเจ้าของสวนค่ะตามหาเจ้าของสวนค่ะสวัสดีค่ะ เจ้าของสวนเนาะ แดง โอ้คุณเตือนคุณเตือน คุณเตือนเป็นภรรยาของพ่อครูแดงค่ะ ได้ข่าวว่ามีหัวปลูกด้วยบอก พาไปดูหน่อยมันอยู่ที่ไหน
มี ทางนี้
หัวปลูก ว้ามีหัวปลูกด้วย
กำลังจะเริ่มบาน
อ๋อนี่กำลังจะบาน
ใช่ผมบานแล้ว
บานไปแล้ว
กำลังบานอยู่ก็มี
หาดูยากเลยนะคะหัวปลูกที่มันบานนะคะ หาดูยากมากๆเลยค่ะเป็นบุญตาแล้วที่ได้มาเห็น
เดี๋ยวจะดูที่มันบาน
โอเค ที่มันบานก็มีเหรอ โอ้ร่มรื่นร่มรื่นค่ะ โอ้อันนี้บานแล้ว
นี่แหละบานกำลังบานเลย
โอ้อันนี้หัวปลูกมันบานแล้ว ว้าสวยงามมากสวยงามมากไม่เคยเห็นเลยนะคะ เจ้ายืนอยู่ตรงนี้เป็นปะ โอ้นี่วะนี่วะ โอ้ เปิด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  มาเที่ยวแพค่ะมาเที่ยวแพค่ะ มาเที่ยวแพค่ะ ยกยอค่ะยกยอค่ะ ว้าวว้าวยกยอด้วย คอยดูปลานะคะคอยดูปลาค่ะ โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลยค่ะ สุดยอดสุดยอดสุดยอด <laughs> ยกยอยกยอยกยอคอยดูปลาค่ะ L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  มาแล้วมาแล้ว มีปลาไหมเนาะมีปลาไหมเนาะ ปลามันยังไม่กินปลามันยังไม่ขึ้นค่ะ ปลามันนอนหลับอยู่ โอ้ยสุดยอดเลย สุดยอดสุดยอดสุดยอด มียกยอด้วย มียกยอด้วยมียกยอด้วยสุดยอดเลยค่ะชอบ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 เป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้เลยนะคะที่สวนบ้านศิลป์ไทยค่ะ เพื่อที่เอากล้องน้ำเด็ก กระโดดขึ้นไปได้เลยเนาะพี่เด่งเนาะ เอา อันนี้ดอกหมากฝางนะคะนี่ดอกหมากฝางค่ะ กำลังออกดอกสวยงามมากเลย อยู่บ้านทุ่งศิลป์ไทยค่ะ โอ้อันนี้บ้านดินค่ะบ้านดิน ไม่เคยเห็นเลยนะคะเพิ่งมาเห็นที่บ้านทุ่งศิลป์ไทยเนี่ยค่ะ อันนี้ เห็นพ่อครูแดงบอกว่าอายุการใช้งานประมาณ ทำผ่านมาแล้ว20 ปีแล้วค่ะ ทำด้วย ดิน แกลบทรายค่ะ ทำดีมากเลย มีง้อด้วยมีง้อด้วยโอ้ มันสุกแล้วนะคะนี่สุกแล้วนี่กินได้แล้วนะนี่ กินได้แล้วกินได้แล้วขอชิมก่อนนะคะขอชิมก่อนนะคะขอชิมก่อนค่ะ หวานหวานหวาน สุดยอดสุดยอด อ๋ออันนี้เป็นโดมนะคะเป็นโดมของสัตว์ค่ะ โอ้ยเย็นมากเลยนะคะ นี่ได้อากาศร่มรื่น อากาศร่มรื่น นี่ เย็นกับพี่
เออเคยกินบ่
อยู่ใส่บักเย็น
เออเดี๋ยวสิพาไปเก็บ ซุปแบบเต็มต้นเลยแหละ
อ๋อ ว้ายบ้านทุ่งศิลป์ภูแดงจังหวัดหนองคายค่ะดินแดนพญานาคอยู่เขตแดนสยามค่ะสุดยอดสุดยอด
สุกจริง
อันนี้บ้านนกบ้านนกป้ายนกเนาะ
ๆจ้า
ป้ายนกป้ายนก
อืม
นกบินโต้ลมค่ะลมแรงลมแรงนกก็บินด้วยค่ะโอ้ยสุดยอดสุดยอด
เหมือนมะละกอ
ท้องฟ้าก็แจ่มใสค่ะท้องฟ้าก็แจ่มใส สุดยอดสุดยอดสุดยอดมีมะพร้าวด้วย มะพร้าวก็มี มะพร้าวตรงนั้นก็มีพ่อครูแดง เดือนเลยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
สุกแล้วล่ะ เก็บกินจะว่าให้ไปเก็บกิน
โอ้ไปกินบักเจนไปกินบักเจน เจนเจนเจน มะม่วงมะม่วงพันแอปเปิลค่ะลูกสวยสวยค่ะ ลูกสวยมากเลยเหมือนลูกแอปเปิลเลยโอ้สวนนี่นะมีหมดทุกอย่าง
มาจะพาไปดู
มะม่วง
มาเจนบักเจนนี่หรอ
มะม่วงพัน นี่คือ โอ้แม่แม่นบักเจนที่
เออ
ว้ายมีผลไม้พื้นเมืองด้วยค่ะ ผลไม้พื้นเมืองภาคอีสานเรียกบักเจนค่ะภาคกลางไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะคะ เดี๋ยวชิมค่ะเดี๋ยวชิม
อืม
หวาน หวาน
อืมแซ่บ
เคยกินตั้งแต่ตอนเป็นเด็กอะค่ะ ตอนเป็นเด็กจะมีเยอะมากแต่ตอนนี้หาไม่เจอละ แซ่บไหม
อืม
ว้ายแซ่บแท้ แซ่บแซ่บแซ่บ
อยู่ทั้งเครื่องคุณทั้งหลายสุกน่ากินเป็น
หวานเนาะ โอ้ยมีหมดทุกอย่างสวนนี้นะ วันนี้รู้สึกว่ามีความสุขมากเลยนะคะที่ได้มาเยี่ยมชมบ้านเศรษฐกิจพอเพียง124มิติบ้านศิลป์ไทยอำเภอท่าบ่อค่ะขอบคุณพ่อครูแดงและครอบครัวเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่ให้การดูแลต้อนรับเป็นอย่างดีค่ะคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบกรุณากด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง voranuch Channel จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปขอบคุณค่ะ